สบายดีคนสบายดีมาสวนหนกซาอีกมันก็ได้เนาะบรรยากาศตึ้มป่าตึ้มฝนลมแห้งมือเบิดมือมาพักผ่อนมานอนพักผ่อนอยู่ตูปหน่อยนะตูปหน่อยหนกซาอยู่สวนนี่แหละเป็นประจำเนาะก็มาเรื่อยๆอยู่แต่ว่าบริเวณทิศตะวันทิศทางตะวันไปเดินเลยเนี่ยดีใจทุ่งหูทุ่งหนึ่งไปเก็บมะนาวทุกคนเลยฝนหึมฝ้นอันอันไล่แต่มะนาวกะหล่นเนาะ น่ากระลุนเสียดายเขาแต่เขายัางบดซุกดอกทุกคนแต่เป็นสิลุนเนาะมัะนาวนีนะ่เป็นน้ำฝ่าฝนลงหรือยังไงแหละเนี่ยจะลนุนเก็บไปไหวตูไว้ไหวเนาะเสียดายเขาเขาเก็บกองไว้แตยสิยหายไปเลยคุณผู้ชมใส่มาน,น,นอนผักก่อนทุกคนเลยวันดู ย่อมของหนองทรายสันติสุขเนาะเาก,ก็บเมล็ดงาเหมือนลุนโมสุกเตะหักลุนเนาะเมื่อนัก,กไปเพื่อนลูกจานกระห็นคือกันจะลุนจะละเก็บไปมากมายนอะว้าจะถุงทุ่งยางเขาแล้วหน่อยคน มาลองใส่บ้างก่อนเหมือนกันคนเนี่มันล่นล่นลงพื้นแล้วก็สาข้าวบกเก็บไปกินไปใส่กันเนาเปื่อยทิ่มซื้อนะ่ลูกใงญ่ๆเนี่ยเม่ีมันก็เหลืองเนะาะสีซุกเนดิฟเน่นาฝนมักเน่ากับสีออกลายเนาะทุกคนเนาะเห็นในท้องตลาดกับขึสี รคาคาส่วงนี่ก็คือสีตกแหละมะนาวก็ได้ตามฤะดูมันระต่ว่าาบานาแรกเนี่ยโหเนาะหนาผลผละหมากลักไม่ก็ออกล้ายล้มนเนี่ยเต็มหูเลยบานอย่ตรงไหนอย่างเงี้ยจิตใจฟูบ่มีซื่อคือว่าี่ยเข้ามี แตเราไปซื้อเขาผัดดิเบิ่งน้ำคุณเนี่ยเต็มเลยเต็มถุงหูเลยไอ้ต้นกลายสุกเหลืองอยู่เนี่ยก็หลนขข่นอีกสุกคือบลสุกมันก็หลน่นเนาะฝนซึมนลายมันก,ก็สีเป็นเนี่ยนี่มูลมะหมากลากาักไม่หลวงสีลน่นเน,นาะมราทำความสะอาดมาตัดเนี่ยนี่มีหัวต้นมังกรบางนคนมาเบอกต้องกัน Yeah. ปลูกจริงจังปลูกล,ลายต้นมันมีโอกาสได้กินเลยนี่นะ oh. งามเสย์อดีตลูกสองอดีตลูกนะอดอ,อกเขาก็ได้งามมาออกทุกทุกทุกซอทุกดอกไปเลยลายลูกด้วนี่หนึ่งส,งส่ห พิษซิปบนะออกซอก่วงละก่วงละซอก่วงละดอ,อกทำดินแถวนี้แห่งดินอุดมสมบูรณ์ทุกคนเลยบม่ต้องใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยจานสวนลูกจานเป็นปลูกสัมปะหลังเนาะถูกมันสัมปะหลังไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะทุกคนอา อไอ้วาดินทั้งเหนยียงอุดมสมบูรณ์ดินทั้งเกียวผู้ดอยประ,ประมาณแม่โอเคทุกคนเก็บได้เต็มถ,ถ,ถุงหูอยู่เลยไม่ต้งได้กินละบัานม่ใส่ตู้ไว้เนาะแต่มียังขันสมก็พอได้ขันโอเคฮะมองว่างก่อนบานจงไงจงลม่จะจีบลมลมทุกคนเลยพยนันยุ่งเผาส่วงเนี่ยเขาจะว่าว เปิดสกอนแอง่ถุงม่วงเลยที่นี่คีบช่วงหนึ่งเนาะทั้งเฮาได้เคยตายลงตัวหนึ่งอ่ะนั่นอ่าที่นี่ต้นบาง,ม,งม่วงเัินดีถูกหน่อยมองนอนก็นได้มอนอนได้เสื่อบหนึ่งอยู่หน่อยจักพันผสังแต่พันกลางเวน้นต้นบางม่วงแอปเปิลเนาะส่วนนะี้มีแต่ต้นมันหวานจะกิ่งตะนาเราดูหมามันหล่นไปแล้วร่วงไปแล้วพันแอปเปิล ตาอีพีดีโยปทานผสมาหล่อๆบิงบรรยากาศดินดินสวนดินรินบ่อสวยมะมวงกัโรยไปแล้วเพือนหลังน่อยเป็นเป็นไอ้คนาเนาะกิบพักบวงแดงก่อนรูกกิน่วงแดงนะทุกคนิงเอาทักยอดด้วยสมตำรอว่ากินกะต้มมม่าล่ะ มันต้มามากินค่ะีหิวเข่าคนที่ตื่นนอนมากดันืะนี่ได้ผักบุ้งคำหน่อยหนึ่งก็โอเคนะผักบุ้งแดงเั่เนี่ลวกกับแจวแลวไปหมื่อหนึง่งสั่นตัวเน่ะโอเค สร้างวันก่อนสนิยลืมได้แหละคนีิภาพบรรยากาศลิมชะลิมบ่อการเย็นดีๆทุกคนเนี่ยมิล้มผัดวีวีนี่ยไปลงมาหงษ์ขลามีหงษ์ไปตองบนอ้เป็นเป็นน้องเพื่อนเนาะข้างหลัง ลงมาข้างล่างตุ่นี้ยเนี่ย yeah. โอ้ยผาเต็นผู้ก่ออู้ยุทธพิษตุทธพิษสวยซิดามักซิดามักซิเดูมักซิดา,ดาเด้อทุกคนอืมเมืม่อหาาลูกในน้อยมันกัดข้งหมาก่เป็นแผลในพงปากี้เลยนี่ยป็นผงแก้มนะม่เป็นว่าเห็นยำเนี่ยฝาดเป็นว่าผู้เฒ่าเป็นว่า การรักษาแผลในผงแกมอมากาศมองทุกคนมองเห็นภูเขาลูกนุนี่ยบรรยากาศอมสอยมากเลย บ,บ้าน่อนี่มีลูกเป็ดตนเนี่ยเ้าน้องบานี่เอาน้องบอกอืม,มเฮ็ยแปลกวะนึกบ้านสุพราณเลยไ้เฮ้ยมานั่งอยู่สะพานเนี่ยดีให้สะพานจรงเฮ้ยแปลวะ ปามึกปีกเ้อเปี่ยวหมักสิดาหมักฝร,รัง่งเพื่อรักษาแผลในผงแกมทุกคนเลยเป็นจังไตร์น้องเป็นบอ่อเลี้ยงปลาโอ้ก็มุ้งจอดปิดน้องปิดใบ <laughs> เอ้ทุกคนมันจะลอยมาตัดหญ้าแค่ผมตัดแต่มือแทนจะของสวนผมองใต้ผมตัดหญ้าโอ้ตูมองนอนมังน,นอนผักแล่มพี่เราเนี่ยผักเอาแห้งเลยเลยไปเวียกมีหม่งไปก่อนไงละย่างมัดลอยๆให้เรียละเลือดบดได้เวียบยังเวลาจะมาถ่ายคิดเอาบรรยากาศคิดภาพบรรยากาศ มาฝากมั้นกัดก็ไวเลยตุนไวไวมั่งไงนี่ย ล่างมืออ่างน้ำคักได้ทังอ่างน้ำไปเียสุดยอดเลยทั้งเงินทุนทั้งคิ้เเนือกทำให้อ่างน้ำสวยเจ๋ไก่ด <c oughs> ีโอเคทุกคนมาันนี้กับบ๊อย่างลายนยนสะกดอย่างลงคกิปแค่นทน์กัก่อนเราก็จะได้เดินทางอย่างเมือบ้านบันเลยชีพุ้เข่าตื่นนอนมากก็ได้สำหรับเรา กุ้งหิวหนึ่งเราก็พักบง,งแน่ยเพื่อนเพื่อเมื่อเธอจะแวะเข้าตลาดบ่หาเสื่อนันยังมากินก่อนเมื่อกเ้มาผักหอมปีน้เพื่อจะเก็บเหนี่ยมเขื่อนอดทนเนาะโอเคสำหรับมาฮอนนี่กันบอลช็แเนลกัขอลาคลิบพุ่อมเพียรสนีเนาะพบกันในลิปหน้าเดออเดี๋ยวมาผักพอนักกายเดินมาแรงเธออาจจะได้ไปเวียกอีกรอบเดิกหรือสิรอบเศร้าเลยโอเคโอเคบ๊ายบาย,บายจบภาพด้วย มุมพักกันทกนทุกคนเคยเห็นหอมไปเลือยนีน่นามันดีเขาอสอบอยู่หอมในหอมไปเลือ่อยเก็บหอมไปเลื่อยไปใส่ถุงมะเขือกโอเคทุกคนบายบายพบก,กันใหม่คลิปหนะ้า